พี่น้องยามแลงเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้แม่หมอนได้แตงโมหวานๆ มาสู่พี่สู่น้องกินเด้อ มากินแตงโมนำแม่หมอนเด้อ แซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ กินอยู่ห้องครัวเหมือนเดิมเด้นี่นะ เพราะว่าออกข้างนอกบ่ได้ เสียงตู้ทึมๆ อยู่ <laughs> เพิ่นเฮ็ดดองพี่น้อง โอ้ย เขากินกันหมดมื้อเลย ยองกันหมดมื้อเลยนะ เสียงเพลงทึมๆ อยู่ เสียงตู้นะ แม่หมอนเลยมากินอยู่ขี้ไฟพี้ล่ะ มา มา มากินนำกันพี่น้อง สบายดีพี่น้อง มากินแตงโมนำแม่หมอนเด้อมื้อนี้เด้อ ไปตลาดเห็นแตงโม โอ้ย คิดอยากว่ะ ซื้อแตงโมมาสู่พี่สู่น้องกินก่อนนะ ยามมื้อแลง มา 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 กินนำกันหมดทุกผู้ทุกคน
สบายดีพี่น้อง กินแตงโมเด้อพี่น้อง
เสียงตู้บุ้มๆ อยู่ <laughs> อดเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ตุ้มต่ำตุ้มต่ำอยู่
มาลีกินอยู่เฮือนครัวพี่น้อง เสียงตู้เพิ่นจัดงานดองเฮือนใกล้ๆ นี่
ใช่ก็เพลงอินเดีย
ทึมๆ อยู่ สิบ่ได้ยินหยัง ก็เลยเข้ามากินอยู่นี่
บ่ได้มีเพลงดอก มีแต่เสียงเสก
เต้นกัน
บ่ได้ได เข้ายูทูบบ่ได้ได ตัดโฆษณาลงโฆษณาบ่ได้ พี่น้องเคยเฮ็ดยูทูบนะ พี่น้องสิฮู้ดีเนาะพี่น้องเนาะ
หวานบ่ หวานเนาะ หวานอยู่พอดี
หวานแซ่บ หวาน 50 บาท ซื้อหมากโมสองลูก 15,000 กีบ
จะไปตลาดมื้อเช้านี่แหละ ซื้อหมากโมนำ
สองหน่วย สองหน่วย 15,000 กีบ
จักติดบ่ติด ไฟกระดังติดบ่แม่
ไป
ติดแล้ว
ยังไฟยังเข้า
หมอโพดนะ
อาโกย มีแฮงหูเด้ มีแฮงเด้พี่น้องเอ้ย ขึ้นอีกแล้ว โอ้ย งานดองข้างๆ บ้านนี่พี่น้องเอ้ย ข้างเฮือนนี่แหละ
หมดมื้อ หมดมื้อแล้วแต่เช้าพุ้นมัน บ้านแม่หมอนน่ะ คันได้เฮ็ดดองเฮ็ดหยังนี่ โอ้ย กินได้แท้เลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้หนีเลย คันบ่หมดกับแกล้มนี่บ่ได้หนีแหละ
บ้านตูดกินสิ
<laughs> บ้านตูดกิน
ไผจัดนี่แม่นลุบนะ ผู้นั้นจัด
กับเบียร์ เบียร์บ่เบิด กับแกล้มบ่เบิดนี่บ่ได้เมือง่ายแล้ว
เอาอีหลีละบ้านตูดกิน โดยเฉพาะพวกแล่นรถแฮงแฮงมักกินซ้ำพวกนั้น พวกแล่นรถสวรรค์นั่น
นะ มีแต่พรรคพวกเขาเจ้าแล่นโดยสารหมดมา
แม่นแหละ เขาเมือมาแล้วแขกสำคัญไกลนั่นน่ะ มีพวกกันไปกินได้เลย
แขกสำคัญน่ะเมือหมดแล้ว ยังแต่พวกโดยสารแล่นโดยสารนำกันแหละอยู่
อันลูกสาวเพิ่นผู้แต่งงานน่ะ พ่อแม่เพิ่นแล่นรถโดยสารพี่น้องเอ้ย แล่น
โดยสารสวรรค์เซโน
พอแล้วได้ไหม
30 บาท
ได้
พอแล้วกินค่ะ
เออ ไม่ได้
กินน้อยอะ
แม่
สมคนหน่อย
มาเดี๋ยวไปเก็บเด็กซอยเอื้อย เขาหามเพิ่น หาเขามานี่แหละ หางลาเพิ่นก็บ่ได้มา เก็บเล็ก อาชีพเพิ่นตื่นมาก็หาเก็บเล็กหากินหาอยากพี่น้องเอ้ย แต่สะบอกไปมัน
ยามลอยมาลี่นั่นม่วนนำเสือพี่น้องไปบัดนี้ <laughs> มาหน่อยหลังกล้อง
หมดแล้วหมดแล้วบ่ได้แม่ครับแม่
หดแล้วหด
แล้ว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  หดจะได้หดแล้วล่ะ
ขิงหดแล้วจะไปทางไหนหดพักแล้วจะไปทางไหนขิงเลย
สงสัยมันไปมั่นน้ำกระเจ้าเลยไปจัก
ใช้หมูโทรมา
<laughs> อย่าเจ้าคิงไปผ่อนระวงน้ำเขา เมื่อเผลอเจอกัน โอ้จักสิได้บ่ได้พี่น้องเอ้ยเสียงเพลงเขา
ลองได้ไหม
ฮะลองนำหมดเนาะ
ลองเพลงให้พี่ให้น้องฟังลองนำนะ ฟังเสียงเบาหน่อยลองเพลงพี่น้อง ลองให้พี่น้องฟังแน่หลังกล้อง
ตายก็เจ้า
ลองทางหาลองทางหลังเอาส่งเสียงทางหลังกล้องเอา
อุ้ยลอยเมียมาเสียตัวว่าซั่นว่าน้อยยังบ่ได้มีเมียเนาะพี่น้อง <laughs> ตายเลยลอยเมียไปเสียตัวว่าซั่นมีลอยกันอีก โอ้ย เอิบเอิบเด้อทางเด้อเติมเติม <laughs> ยามลอยมาลีกับทูนหัวนานม่วนแล้วได้พี่น้องไอ้บาดเนี่ย
บ่าวน้อยนี่ร้องเป็นอยู่ได้เพลงแต่เพิ่นบ่ร้อง แม่เดี๋ยวเคยได้ยินอยู่ได้ยินเพิ่นร้องเพิ่นเปิดเพลงเพิ่นมาฟังเพลงบ่าวน้อยน่ะ ฟังแล้วเพิ่นก็ร้องนำ เพลงผู้หญิงเพิ่นก็ร้องได้พี่น้องเอ้ย เพลงศิลปศิลพรเพลงอันอิหยังอะไรนะ
ดอกอ้อทุ่งทอง
ได้หลายนะ
ดอกอ้อทุ่งทองฟังเลย
บอกให้จดให้แม่แน่จดให้แม่แน่ก็บ่จด อันเพลงอัน หมอลำนะห้องหมอลำน่ะมันมักร้องเนาะ
ก็ฟังเอาเลยแล้วพี่น้องเลย
อยากร้อง
ฟังเอาใน YouTube แล้วก็แล้ว
แล้วก็เพลงลาวอั่นบอกให้จดให้แม่แน่อันกฐินลืมทินกฐินคืนทินแล้วก็ ดำหน้าโนนนะแม่น้อย
มีดำนาโนนอีก
ก็แม่ได้
เออมีเวลาว่างปะ
เพลงดำหน้าโนนตะกี้ก็ร้องได้แต่ว่าตอนนี้มันลืมขึ้นแต่กกกมันจะไปได้ ลืมเนี่ยแม่มันลืม มวนได้เพลงดำนาโนนอ่ะ
เขาขึ้นแล้วนะแม่
อยากไปดำนาโนนมาเด้ออ้ายมาดำนาโนนนะ
เปิดเพลงนี่ก็ใครแหน่พี่น้องเอ้ยตั้งแต่เช้ามานี่จ้าเพลงอิหยังเพลงอินเดียเพลงอะไรบึ้มบัมบัมมีแต่เสียงเสพบ่ได้มีเพลง
กฐินลืมทินอยากก็เอิ้นน้อง เอิ้นอ้ายใส่หม้อหนึ่ง มันยังบ่ได้เพียงอันนี้
ผู้อยู่เฮือนนี่แหละพังน่ะสังกะสีเพิ่งก็บึ้มบึ้มอยู่เฮือนใกล้ๆนี่บ่ได้มีเพลงพี่น้องเอ้ยมีแต่เสียงเสพหัวใจสิวายแล้วก็เจ้าเปิดเพลง ก็เปิดเพลงกันลูกทุ่งนั่นแหละก็บ่พังนี่แหละ หาเอาอีกอะจักเพลงอิหยังอีกเลย
เปิดเต้นซื่อๆเปิดเต้น
เออ
เปิดเพลงเต้นซื่อๆ
หัวใจสิเป็นวินล่ะ เอ้าเฮ้ยเฮ้ย
เอาไปเขาบีบคอกินเหล้ากินเบียร์พี่น้อง ย่านเบียร์กินเบียร์บ่ได้ ไป ลักลี่อยู่เฮือน กล้าออกจากบ้านเลยลักลี่อยู่เฮือน ย่านเขาเห็นย่านเขาเอาไปกินเบียร์
ตู้ม่วนซื่อๆเปิดเพลงบ่ม่วน
ฮะ
ตู้ติดกับรถได้ก็เปิด
แน่นี่ว่านี่แหละเขามักกันนะ
ตู้ม่วนแต่คนน่ะเปิดเพลงบ่ม่วนเนี่ยจักเพลง
แน่
เสียงตู้มันม่วนเดี๋ยวว่าสังกะสีเฮือนเอาสะเทือน
มันมักแล้วมีแต่อะไร
โอ้ยไหลก็ไหลโพดจักเพลงอีสานบ่ได้มีแต่เสียงร้องมีแต่เสียงดนตรี
มีแต่อะไร มีแต่ดนตรีก็เสียงอะไร
โอ้ย
เอ้าไร
แน่นเบิดเอิกเลยพี่น้องเอ้ย บึ้ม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 อยู่เฮือนใกล้ๆเลย โอ้ย
ดังดังเปิดดังอยู่
เอออยู่ในตู้เด้เครื่องเสียงติดมากับรถ
เสียงที่ตำรวจบ่เนี่ย
เครื่องเสียงติดมากับรถ มีวิโก้มาแล้ว แต่จะจัดงานกูมือนี่บ่ได้ยากนะ บ่ได้จ้างวงดนตรีได้กูมือนี่รถถอยเข้าไปแล้ว
เอารถเลยบ่
โอ้มันดังคันระยะให้ทุ่มคนนี้ก็ยังทุ่มเนี่ยแน่นบ่ได้บึ้ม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 นั่นแหละ อยู่ปากซองแถวปากซองเนี่ยก็ติ๊กแถวบ้านนั่นพ่อบ่น้อยนี่พี่น้องเอ้ย
ก็ไปเห็นเอาคีย์บอร์ดมาเลยเนาะ
บ่
บ่มีคีย์บอร์ดเลย
ครับเจ้าบ่เอาเจ้าจะได้แบบนั้นก็มีเบิดอยู่ในโทรศัพท์นี่คาราโอเกะก็มี อยากร้องก็ร้องเอาไม้ไปร้องใส่รถก็ได้ <laughs> ความสบายบ่ได้ยาก
เอาเครื่องเสียงมาตั้งเนาะ
เครื่องเสียงยังรถคันเดียวเลยจังหวะถอยไปเลย
ว่า
เออจะใส่จอก็ได้ เสียบออกมาจากรถแต่ใส่จอตั้งในท้ายรถแต่ร้องอยากร้องก็ได้คือกันนี่มันเฮ็ดได้เบิดทุกอย่าง มันม่วนกับเสียงลิ้นคีย์บอร์ดเลย มันขึ้นอยู่กับคนเปิดเพลงบ่ม่วนบ่ดอกนี่
มันขึ้นจาก
เออจักเพลงอีหยังเนี่ย
มันขึ้นจากดีเจ
<laughs> เนาะพี่น้องเอ้ย อดฟังไว้เด้อพี่น้องเอ้ยจักสิเป็นเงินเป็นคำไว้หรือบ่คลิปนี้ก็ได้จักเพิ่นจะลงโฆษณาหรือบ่นี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยคือเราอันนั้น บริจัดระวงเห็นจัดระวง
ฮะ บ่ได้มีลำวงหนาเนี่ยว่ามีแต่เด็กน้อยมีแต่อันนั้นกินนั่น ผู้ใหญ่เมื่อบ่แล้ว
จัดระวง ลูกสาวเป็นแพทย์ในครัวเรียนจบกฎหมาย
แม่นบอกผู้เอื้อยบ่เอานะหรือผู้น้อง
ผู้เอื้อย
เออ
เอา
นางตุ๊กบ่น้องนางตุ๊ก
เนี่ยน้ำซุปเอา
เออเขาก็คบกันมาแต่เฮิงเลยเด้
คบกันไปโดนได้เป็น
เหมือนหลาย
2 ปีละ
เออหลายปี2 ปี3 ปีแล้ว
2-3 ปีแล้วเขาคบกัน คบกันจะเท่าเลย เรียนก็เราเรียนจบ
โอ้ถ้ามื้อนี้เรียนจบ
เออถ้าทางนี้เรียนจบจะมาแต่งงานกัน
อ๋อดีดีดี
<laughs> อ่ะคลิปนี้กับหมอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ส่องน้องทียายหมอนพี่น้องเด้อ บาย